สู่ช่วงที่ 2 ของรายการไม่ตกขบวนค่ะ ในช่วงนี้เราจะพาไปดูการคอสเพลย์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบว่า
ตื่นเต้นนะ
ตลกอ่ะมัน
ตลกอะไรก็ดีออก
ไม่ดีอ่ะพี่กะเหว่า
เอ้ยดังไกลถึงต่างแดน
ก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมขาทางเว็บไซต์ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าออนไลน์
อืม
ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีชุดนักศึกษาของมหาลัยหนึ่งในประเทศไทย
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าเว็บนี้เอาชุดนักศึกษานี้ไปขายเพื่อใช้ในเป็นการสำหรับชุดคอสเพลย์
คือขายเป็นชุดคอสเพลย์ว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นชุดคอสเพลย์นะคะ
ซึ่งแปลกตรงไหนอ่ะ
ซึ่ง คือมันแปลกตรงไอชุดคอสเพลย์มันก็ไม่แปลกใช่ไหมถ้าเป็นชุดธรรมดามันแปลกตรงที่เขาจัดจำหน่ายชุดฟอร์มพร้อมเข็มมหาลัยและเข็มขัดและตาสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย
อ่า อ่า แต่ พี่เข้าไปดูคอมเมนต์ข่าวนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่าน้องคนนี้อยู่ที่ไหน
<laughs> คือเขาสวยเขาสวยเขาสวยอย่างนี้เขาอาจจะเป็นเน็ตไอดอล
ไม่ได้สนใจชุด ไม่ได้สนใจชุดเลย คือประเด็นคือหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าชุดนักศึกษาไทยนี่มันไกลถึงต่างแดนแล้วมันน่าอายเพราะมันเหยียบย่ำเกียรติและศักดิ์ศรีของสถาบันนั้นๆนะคะแต่ว่าชุดที่เห็นนี้คุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเราเห็นอยู่เป็นประจำแล้วก็พูดกันประจำเรื่องของชุดนักศึกษา
ใช่ใช่ อืม ใช่ถูกต้องถูกต้อง ทุกวัน ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าดูสิสาวไทยใส่ชุดเบเบคือเสื้อขาวกระโปรงดำก็เซ็กซี่ได้ละ
ใช่จริงจริง
ถามว่าคือมันต้องสั้นขนาดนั้นต้องฟิตเปรี้ยขนาดนั้นบางคน
เอวต้องสูงขนาดนั้น
ถูกต้องบางคนนี่ XXXS แต่ว่าหน้าอกหน้าใจเนี่ยคือไซส์ C อ่ะคับส่งคับ
ใส่เออจริงจริง
C คับ F มันก็ปลิ้นอ่ะ
บวมมาก
มันก็ปลิ้นมันก็เปลี่ยมองทะลุอ่ะ
อันนี้นิดนึงพี่กะเหว่า
เออ
ตอนช่วงรับน้องมีรุ่นพี่คนหนึ่งเคยโดนทำโทษ
เออ
เธอใส่เสื้อนักศึกษาเล็กมากแต่หน้าอกของเธอมันไม่ธรรมดาเธอโดนทำโทษด้วยการ
เออ มันไม่สอดคล้องกัน
ลุกนั่งพี่กะเหว่าลุกนั่งไป 2-3 ทีเชื่อไหมกระดุมปิ
อุ้ยตายแล้ว แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แตกออกมากระเด็นใส่หน้ารุ่นน้อง
พระเขานี่
จริงแล้วคือไอตัวคล้อง
รุ่นน้องก็เลยเก็บกระดุมนั้นไปกลับบ้าน
<laughs> ชุดนักศึกษาตัวคล้องเนี่ยพี่กะเหว่าข้างหลังมันหักออกมา
โอ้โห
มันหักออกมาเลยนะแล้วมันก็แตกดีดกระเด็นออกมาอย่างเงี้ย
ระเบิดมันแน่นอกไง
จริงแล้วพี่ก็บอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วอย่างเงี้ยมัน
มันแน่นอกต้องยกออก
ต้องปริออก
แน่นอนนะคะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นดังในสังคมตอนนี้แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากแต่ว่าทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วมันแปลกอะไรเพราะชุดคอสเพลย์เนี่ยมันก็เยอะแยะมากมายอย่างเรายังมีชุดพยาบาลแม่บ้านหรือว่านางแบบตัวการ์ตูนหรือแม้แต่ชุดเครื่องแบบของญี่ปุ่นก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
เอามาใช้กันแต่ทีนี้เนี่ยมันน่าสงสัยว่าไอ้คอสเพลย์อย่างเนี้ยโอเคถ้าเป็นคอสเพลย์ธรรมดา ก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอสเพลย์ในกิจกรรมที่ร่มล่ะ
ในร่ม ใช่
มันก็ดูไม่เหมาะสมซึ่งถามว่ามีจริงไหมเอาตรงๆนะคะถ้าเกิดมองใน dark side เนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมาย
มากอ่ะ
แต่ว่าพอมันออกเผยแพร่สู่สาธารณะมันสะท้อนอะไรได้บ้างสะท้อนว่านี่ไงเห็นไหมล่ะเพราะเราแต่งตัวแบบไหนเขาก็มองเราแบบนั้น
ใช่แต่มีคนนึงค่ะที่อยู่ในวงการคอสเพลย์เนี่ยนะคะเป็นสาวไทยเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าในมุมมองของต่างประเทศเนี่ยชุดนักศึกษาไทยเนี่ยเป็นชุดที่เซ็กซี่ที่สุดเลยนะ
ถูกปะ อืม โอ้โหก็ดูขนาดนี้ก็บอกแล้วว่าแต่งธรรมดาขาวดำก็เซ็กซี่ได้เพราะอะไร
เขาบอกว่า เขาบอกเซ็กซี่เซ็กซี่กว่าชาติอื่นอะเพราะว่ามันเป็นชุดที่รัดรูปแล้วก็เป็นกระโปรงที่รัดจนเห็นทรวดทรง
จริงๆมันไม่รัดรูปแต่เราให้มันรัดรูปเองคือสาวๆไม่ต้องรีบให้มันสาวขนาดนั้นเก็บไว้บ้างให้มันดูน่าค้นหาบ้าง
รัดเองจริง ใช่ใช่ ไม่ไหวไม่ไหวจะโชว์กันไปไหนแล้วก็มาบ่นเฮ้ยคนนั้นน่ะมองทำไมเฮ้ยคนนี้อ่ะมองทำไมใช่ไหมแล้วไปแต่งให้เขามองทำไม
เนอะ เอาพอดีพอดีนะลูกเอ้ย
นะคะ
นะคะก็เป็นประเด็นที่ใหญ่อยู่เรื่องนี้อ่ะไปกันที่อิตาลีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะจะพาไปดูเรื่องนี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเนี่ยเอาเส้นผมมาคลุมรถของตัวเองเรียกว่าเป็นใช่มาเป็นเหมือนประดับตกแต่งอ่ะ
ใช่ ค่ะ เส้นผม เส้นผมเนี่ยนะคะ อ๋อแบบนี้แบบนี้
เขาบอกใช่นี่ไงคือดิฉันดูไม่ออกว่าเป็นรถนะคะแต่ที่เห็นนี่คือเป็นรถเฟียสและผมนี่คือผมจริงๆคุณมาเรียนี่นะคะใช้เวลาประมาณ150ชั่วโมงตีก็เป็น6วันกว่าๆ
ค่ะ อืม ค่ะเราๆอาทิตย์หนึ่ง
ในการ เย็บผมเย็บเส้นผมนี่นะคะเติมลงบนรถเฟียสของตัวเองให้ปกคลุมมากที่สุดในโลกเพื่อทำสถิติเรียกว่าทำลายสถิติตัวเองเพราะว่าเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
2010 เธอก็ทำไปแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็คราวนี้เธอเพิ่มเข้าไปอีก20 กิโลกรัม
ค่ะ
เป็นการล้มสถิติตัวเองเพื่อจะลง Guinness Book นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็มีการถักผมให้เป็นรูปปีกผีเสื้อด้วยแล้วก็ให้เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพแล้วก็สันติสุขบนโลกนี้
ค่ะ สันติสุข โอ้โห
แล้วเขาบอกว่าราคานะคะที่ตกแต่งด้วยผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 ยูโรหรือว่าประมาณ 3 ล้านกว่าๆและผมที่เธอชอบใช้เนี่ยเป็นของชาวอินเดีย
อืม ค่ะนะคะ
นะคะเพราะว่ามีความแข็งแรงกว่าเส้นผมที่ยุโรป
เห็นเขาบอกว่าเขาเนี่ยคอยหวีผมให้รถคันนี้เป็นประจำเลยโอ้ยเธอดูแลดีมาก
ใช่ ถูกเพื่อความเงางามไม่ได้สถิติมีไว้ทำลาย
แต่เห็นแล้วจริงๆผมสวยมากเลยนะผมสวยแต่พอเห็นครั้งแรกเนี่ยคุณผู้ชมขาหนูนึกถึงหนูพันหนึ่ง
หนู
เหมือนหนูพันหนึ่งที่ขนยาวๆแล้วตัวใหญ่ๆ
รู้ แกสบี้เหรอไม่ใช่
ใช่ใช่หนูแกดบี้หนูแกดบี้คือสีแบบนี้เลยแล้วขนจะยาวๆหน่อย
ใช่ใช่ แต่นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะคือถ้าเกิดว่าใครอยากทำก็ลองแต่ว่า
เหมือนมาก ใช่ใช่
ไม่ลองดีกว่า
<laughs> อ่ะจบเรื่องแปลกๆไปแล้วมาดูอีกหนึ่งเรื่องสะเทือนใจกันบ้าง
น่ากลัวมากนะ
ที่เมื่อวานเนี่ยพี่เกาเหว่าพูดไปแล้วเรื่องของสามีที่
หั่นศพกิน
หั่นศพ แล้วก็ไปต้ม
อันนี้ยังไม่กิน
นะคะ อันนี้ยังไม่กินค่ะแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีตำรวจนะคะไปพบศพของผู้หญิงสาวคนหนึ่งคาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรมซึ่งสภาพเนี่ยนอนหงายอยู่ข้างๆล็อกเกอร์แล้วข้างๆตัวเนี่ยก็พบกับแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งในสภาพที่เปื้อนเลือดด้วย
ตอนเขาพบกับแท็บเล็ตเขาทักทายกันไหมสวัสดี
No สิ สวัสดีอะไรอย่างงี้
คืออย่างนี้ก็คือเข้าไปแล้วก็เห็นศพ
ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าเน่าอืดเลยนะ
แล้วเขาบอกว่าคือผู้ชายเนี่ยคือสามีเป็นฝรั่งฮอลแลนด์แล้วผู้หญิงเป็นคนไทยทีนี้เหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือจะโทรศัพท์คุยกับพ่อบ่อยๆปรากฏว่าช่วงนึงหายไปพ่อสงสัยก็เลยมาดูว่าลูกหายไปไหนหรือเปล่า
เป็นฝรั่งใช่เป็นชาวฮอลแลนด์ ค่ะ ถูกต้อง ใช่
ปรากฏว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาทะเลาะกันแล้วผู้ชายเนี่ยเอาแท็บเล็ตคุณผู้ชม
ทุบ
โพะ
ไปที่หัว คิดดูดิแท็บเล็ตอะแบบทุบไปได้ยังไงอะจนเป็นขนาดนั้นแล้วเขาบอกว่าสามีชาวฮอลแลนด์คนนี้นะคะได้เขียนข้อความลายมือของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษที่ผนังห้องด้วยเหมือนอารมณ์แบบว่าสารภาพผิดแต่เขาบอกว่าคาดว่าคือฝรั่งคนนี้ถูกจับแล้วนะคะที่โรงแรมในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเขาเนี่ยกำลังจะเตรียมหลบหนีแล้วเขาก็รับสารภาพว่าฆ่าจริงค่ะเพราะว่าภรรยาเขาเนี่ยไม่เชื่อฟังอะไร
ตายจ้ะ น่ากลัวมาก เออ ไม่รู้ไม่เชื่อฟังเรื่องอะไร นะคะแต่เอาเป็นว่าแท็บเล็ตนี้ก็สามารถเป็นอาวุธได้แล้วก็ปิดคดีไปเรียบร้อยโดนจับแล้วก็สืบสวนต่อไปนะคะ
นะคะ จริง นะคะ
มากันที่อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้มีคนแชร์เยอะมากจริงๆเรื่องของรถเมล์นี่เยอะ
มาก
นอกจากสาย8ในตำนานแล้วนะคุณผู้ชมยังมีสาย92นะคะล่าสุดโผล่มา
ค่ะ
มีการแชร์คลิป รถเมล์สาย92นะคะซึ่งขับรถปาด
คันนี้นะคะ
นะเนี่ยก็มีน้องที่ถ่ายคลิปนี้ก็มีบรรยาย
ซึ่งขับขวาสุ
โอ
นะ
้
ดแล้วก็เบียดมาเลนกลาง
เบียดมาเลนกลาง
ไว้ตรงหน้าเนี่ยมองมา
ใช่เบียดมาเลนกลางนะคะ
ค่ะ เหลืออีก5 เซนจะชน
ทีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าระหว่างที่เบียดกันไปเบียดกันมานี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น
คนขับรถเมล์เนี่ยก็ท้าทาย
อืม
แล้วก็คือแบบว่ามีการยื่นออกมาแล้วก็มีชูนิ้วกลางให้ด้วย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคู่กรณีก็เลยโกรธพยายามที่จะตามไปอย่างนั้นอย่างนี้
อ้าว ค่ะ
ทีนี้ก็เจอตำรวจนะคะเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยที่คุณหมวดเชื่อมจราจรแถวลาดพร้าวเนี่ยก็คือไปดักจับตามมาได้ซึ่งพอปรากฏว่าจับได้ปุ๊บนี่นะคะทั้งคนขับและกระเป๋าไม่สำนึกผิดพูดจากวนบาทาอยู่ต่อหน้าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวโทรหาเฮียก่อนเฮียไหนไม่รู้เฮียฮอหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ อืม อืม <laughs> นะคะ
นะคะ เนี่ยน่ากลัวมากนะคะก็คือว่า ก็ไม่พอใจก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้ออกมาเพราะต้องการประจานเนื่องจากว่าสุดยอดรถเมล์ร่วมของไทยไม่ไปไม่รู้หรอกหลายคนเจอประสบการณ์นี้โดยตรง
อ้าว เห็นเขาว่ารถเมล์คันนี้คนขับไม่มีใบขับขี่
ใช่
แล้วก็เลยถ่ายบัตรประชาชนเอาไว้
โทรหาเฮียนะโทรหาเฮีย
พอถ่ายบัตรเอาไว้เนี่ยเขาก็ถึงบอกเดี๋ยวผมโทรหาเฮียก่อนเดี๋ยวโทรหาเฮียก่อน
เฮียไหน
เฮียเฮียเฮีย
เฮียไหนนะนะคะก็ว่ากันไป
นะคะ อ่ะอันนี้ว่าระทึกแล้วมาเจออีกอันนึงระทึกกว่าพี่กระเหว่าค่ะเป็นคลิปของรถแข่งค่ะที่เสียหลักพุ่งชนคนที่กำลังนั่งดูอยู่9คนนะคะแต่ปาฏิหาริย์ค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนี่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 
อ่ะ อุ้ย
แรงมาก นะคะ โอ้ยสะดุ้ง
พี่ตกใจเกินไปหรือเปล่าคือว่ามันเกิดขึ้นในการแข่งรถที่อิตาลีนะคะแล้วรถออกนอกเสียหลักอย่างไม่โอ้โห
สะดุ้งเลย ค่ะ
กควบง้ายนะครับง้ายสโลเข้าไป
คือจะบอกว่า 9คนนี้เนี่ยดวงดีมาก
รอด สงสัยจะสักยันมา
มากๆยิ่งกว่า Final Destination อันนี้ภาพจริงการแสดงจริงนะคะ
สักยันเสือเพ่นเพ่นทันไง ไม่เป็นอะไร ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าคนขับกับNavigator ที่นั่งข้างๆเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
โหเล็กน้อยเท่านั้น
เล็กน้อยเท่านั้นจริงๆแต่คว่ำขนาดนี้
ถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทยเขาจะถามว่าคล้องพระอะไรนะคะ
ใช่แล้วรุ่นนั้นก็จะดังมาก
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักที่จะทุกคนรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ว่าพี่กบคะบอกเลยว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะงานนี้ที่อิตาลีเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่ ปาฏิหาริย์มีจริง <laughs> ใช่ค่ะ
เอาละค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ตกขบวนที่เราเอามารายงานกันให้ทราบนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปวันนี้เราจะทิ้งท้ายด้วยคลิปนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเป็นภาพของคุณพ่อที่เวียดนาม
ใช่แล้ว ค่ะ อืม โอ้
คือต้องพาลูกเนี่ยไปเรียนหนังสือแต่ว่าต้องข้ามน้ำวิธีการพาลูกข้ามน้ำของเขาโดยไม่ให้เปียกเป็นอย่างไรไปชมกัน
ค่ะ อืม ไปชมกันค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ